สวัสดีค่ะเพื่อนๆคะวิดีโอนี้บุตรก็อยากจะให้เพื่อนๆได้ชมอีกรีสอร์ทหนึ่งที่ตั้งอยู่ในดูไบนะคะ บุตรก็มีโอกาสพักมาหลายครั้งแล้วนะคะ มีชื่อว่า Al Abdor Polo Resort ค่ะ มีจุดเด่นจุดขายอะไรยังไงถึงน่าสนใจที่นี่นะคะ จะตั้งอยู่ในดูไบแลนด์ท่ามกลางสนามโปโลสีเขียวมีถึง 4 สนามด้วยนะคะ แล้วก็ที่รีสอร์ทแห่งนี้นะคะเขามีความโดดเด่นในเรื่องของประติมากรรม แล้วก็ภาพวาดม้า โดยเฉพาะคนที่ชอบกิจกรรมโปโลนะคะเป็นพิเศษ โครงสร้างของรีสอร์ทเนี่ยล้อมรอบด้วยสนามหญ้าสีเขียว อย่างที่บอกไปว่ามีถึง 4 สนามด้วยกันนะคะ แล้วก็การออกแบบเนี่ยมาในธีมของอันดาลูเซียนค่ะ พูดยากนิดนึงต้องขอโทษด้วยนะคะ ซึ่งที่นี่มีความพิเศษตรงที่ว่าระเบียงของห้องพักกว้างขวาง และสามารถมองเห็นทิวทัศน์ของสนามหญ้าได้ด้วยนะคะ และที่สำคัญการเวลาที่เขามีการแข่งขันโปโลนะคะ เราสามารถเพลิดเพลินกับการแข่งขันโปโลได้จากห้องพักของตัวเองอย่างสะดวกสบายเลยค่ะ รีสอร์ทแห่งนี้มีพวกกิจกรรมนันทนาการนะคะสำหรับเด็กด้วยนะคะ คืออารมณ์ว่าถ้าไปพักกับครอบครัวเนี่ยวันหนึ่งไม่ต้องออกไปไหนเลยค่ะ กิจกรรมเยอะจริงๆ กิจกรรมนันทนาการที่รีสอร์ทก็จะมีจำพวกพื้นที่เล่นสำหรับเด็ก แล้วก็เล่นเด็กเล่นเกมกระดาน ขี่ม้า สอนโปโล สนามเทนนิสอเนกประสงค์ ยิงธนู สนุกเกอร์ มินิกอล์ฟ เยอะไปหมดค่ะ เยอะมากๆนะคะ และที่สำคัญคือที่นี่อยู่ไม่ไกลจาก downtown อยู่ในดูไบแลนด์นะคะ แล้วก็อยู่ห่างออกจากเบิร์จคาลิฟาไปประมาณ 16 กิโลค่ะ นี่คือจุดเด่นของที่นี่ค่ะ ไม่ไกลมากนักนะคะ ก็ลองดูค่ะ เผื่อใครเพื่อนๆคนไหนไปเที่ยวดูไบเก็บเป็นตัวเลือกที่พักอีกที่หนึ่งที่น่าสนใจนะคะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ชมคลิปมาถึงณตรงจุดนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ